สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาต่อกับคุณครูวิชาภาษาไทยนะคะ อ่า วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านฝึกเขียนสระใหม่กันนะคะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกอ่านออกเขียนได้ขึ้นมานะคะ อ่านออกเขียนได้หนึ่งเล่ม ดินสอยางลบไม้บรรทัดเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ อ่า สระอะไรคะ นักเรียนจำได้ไหม รูปร่างหน้าตาแบบนี้ นี่นี่ อันนี้สระนี้ลูกนะคะ เป็นหัววงกลมแล้วลากลงมานะคะ เรียกว่าสระอุนะคะ สระอุ ออกเสียงอุนะคะ สระอุเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มเรียนนั้น เหมือนเดิมค่ะ มาถ่ายภาพกันดีกว่า โดยที่คำบอกใบ้ก็คือ รูปภาพนั้นจะต้องมีคำ ที่มีสระอุนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนดูจากรูปภาพสิคะว่าเป็นรูปอะไร ตอบได้ไหมคะ อ่า เฉลยแล้วนะ คำนี้คือ พายุ นี่ พายุ นะ ถ้าใครอ่านไม่ได้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ คุณครูพยายามจะฝึกสอนให้ให้นักเรียนเนี่ยรู้จักสะกดคำให้ได้นะคะ อย่างเช่นคำว่าพาเนี่ยสระอาหนูเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นพอพานออกเสียงพอตามด้วยสระ สระคือสระอา พออาพานะคะ ตัวนี้เป็นตัวพยัญชนะ ยอ ออกเสียงยอนะคะ สระก็คือสระอุนะคะ ดังนั้นสะกดได้ว่ายออุยุนะคะ ยออุยุ พายุนะคะ อ่าดูภาพต่อไป นี่อะไรเนี่ย รูปร่างนี้คือฟันแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ฟันรูปร่างตรงนี้คืออะไรคะ ฟันเป็นอะไรคะ เฉลยนะคะ คำนี้คือ ฟันผุค่ะ ฟันผุ ฟันผุก็คืออาการที่ฟันมีสีดำๆอยู่ที่พื้นผิวฟันนั่นเองนะคะ จะมักจะมีอาการปวดใช่ไหมคะ ใครที่เคยฟันผุต้องรู้แน่ๆเลยนะคะ ว่าปวดอย่างไรใช่ไหมอ่ะต่อมา ภาพอะไรคะ ภาพเสือ เสือรูปร่างเขาเป็นยังไงคะ รูปร่างเขาเป็นยังไง ตอบได้ไหมคะ อ่า ดุนะคะ คำนี้อ่านว่าดุ ดออุดุนะคะ ดุก็คืออาการ อาการของเสือดุร้ายนั่นเองนะคะ อาการดุร้ายนะคะ อ่ะต่อมา คำนี้คืออะไรคะ มีชักโครก มี อยู่ในห้องนะคะ เรียกว่าอะไรคะ ห้องนี้เรียกว่า สุขานั่นเองค่ะ สออุสุ ขออาขา อ่านว่า สุขานะคะ สุขาก็คือเป็นคำสุภาพที่ใช้เรียกแทนห้องส้วมนั่นเองนะคะ สุขาก็คือห้องส้วมค่ะ เป็นคำสุภาพนะคะ อ่า ต่อมาดูดูจากรูปภาพนี่เป็นรูปอะไรคะ ไดโนเสาร์เขาทำไมเนี่ย เขาทำไมออกมาจากจากช่องนี้จากผนัง อ่า เฉลยนะคะ อ่านว่า ทะลุ ทะลุ นะคะ อ่านว่าทะลุ ทะลุก็คืออาการทะลุออกมาจากกำแพงนั่นเองนะคะ อ่ะ จากคำ อ่า จากรูปภาพที่ผ่านมานะคะ ถามว่าคำเหล่านี้มีสิ่งใดที่เหมือนกันบ้างลูก มีสระอะไรเหมือนกันคะ สระอุเหมือนกันทุกคำเลยนะคะ มีทั้งคำที่มีหนึ่งพยางค์และสองพยางค์ พยางค์คืออะไรคะ พยางค์ก็คือจำนวนเสียงที่เปล่งออกมานั่นเอง อย่างเช่นคำว่าดุมีกี่พยางค์คะ คำว่าดุมีหนึ่งพยางค์ เพราะออกเสียงมาเสียงเดียวหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ ดุนี่ออกเสียงหนึ่งครั้งแสดงว่ามีหนึ่งพยางค์ ส่วนคำว่า ทะลุ ทะลุมีกี่พยางค์คะ ทะลุนี่ออกเสียงสองครั้งแสดงว่ามีสองพยางค์นั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาฝึกเขียนสระอุกัน สระอุเขียนยังไงนะ นักเรียนจำได้ไหมว่าสระอุเขียนยังไงอ่ะถ้าพร้อมแล้วมาฝึกเขียนกันเลยนะคะอ่ะนักเรียนดูนะวิธีการเขียนสระอุนะคะ อ่ะช่องสมุดของนักเรียนจะมีตารางเป็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ตัวพยัญชนะนะคะจะอยู่ด้านบน ส่วนสระเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเขียนให้ลากเป็นวงกลมแล้วลากลงมา ลากหัวเป็นวงกลมก่อนแล้วจึงจะลากลงมานะคะ ตัวพยัญชนะจะอยู่ด้านบน สระจะอยู่ด้านล่างนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างแบบนี้อ่ะพยัญชนะจะอยู่ตรงแทนขีดนี่เองนะคะ ส่วนสระอุจะอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาออกเสียง มาสะกดคำที่มีสระอุกันนะคะ ซึ่งกลุ่มคำนั้นจะมีอยู่ตามตัวอักษรสามหมู่นั่นเอง คืออักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ จำได้ไหมคะ ซึ่ง อักษรแต่ละหมู่เนี่ย เวลาสะกดด้วย สะกดตามด้วยสระอุ จะออกเสียงไม่เหมือนกันนะคะ ออกเสียงไม่เหมือนกัน ดังนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอักษรแต่ละหมู่เมื่อ สะกดคำที่ตามด้วยสระอุแล้วจะอ่านว่าอะไรนะคะอ่ะ เริ่มจากสอเสือนะคะสอเสือนี้เป็นอักษรอะไรคะนักเรียน อักษรสูงนะคะ น่าจะจำได้แล้วเนาะขว้างขวดเฉียดฐานถูกฝรั่งสี่ห้าผลสดๆนะคะ อักษรสูงนะคะสออุสุอ่ะให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ จะได้ออกเสียงสะกดได้นะคะคำที่มีคำที่มีคำที่เป็นตัวอักษรสูงนะคะคำที่มีอักษรสูงเป็นพยัญชนะนะคะ เวลาสะกดตามด้วยสระอุ จะออกเสียงสั้นแบบนี้ค่ะ สออุสุ ผออุผุ หออุหุ ถออุถุ อ่า อ่านได้ไหมคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ จะได้รู้เนาะ จะได้สะกดคำได้ เพราะว่าอักษรแต่ละหมู่เนี่ย เวลาสะกดสะกดไม่เหมือนกันนะคะ ออกเสียงไม่เหมือนกันเลยนะคะ อ่า อย่างเช่น อักษรสูงเนี่ยจะออกเสียงสั้นนะคะ สออุสุ ผออุผุ หออุหุ ถออุถุ นะคะ ต่อมาอักษรกลาง อักษรกลางนะคะ ไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งลืมหรือยังนะคะคำที่มีพยัญชนะตามนี้นะคะ จะเป็นอักษรกลางนะคะอ่ะ เวลาสะกดนะคะ เมื่อตามด้วยสระสระอุนะคะ สะกดแบบนี้ค่ะ กออุกุ จออุจุ บออุบุ ปออุปุนะคะ ออกเสียงคล้ายๆกับอักษรสูงเลยใช่ไหมคะ ออกเสียงอุอุอุตามนี้เลยนะคะ จออุจุ บออุบุ ปออุปุนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะจำให้ได้นะคะ อักษรต่ำนะคะคำที่มีอักษรต่ำงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะคะคำที่มีอักษรต่ำจะไม่ออกเสียงแบบเมื่อกี้นะคะคำที่มีอักษรต่ำจะสะกดแบบนี้ค่ะ งออุงุ เห็นไหมคะ อักษรต่ำนะคะจำให้ดีนะคะ อักษรต่ำเมื่อตามด้วยสระอุแล้ว จะออกเสียงตรีนะคะ ออกเสียงตรีนะคะ งออุงุ นออุนุ รออุรุ วออุวุ นะคะ งออุงุ นออุนุ รออุรุ วออุวุ นะคะ อ่านแบบนี้นะคะอ่ะจากการที่เราสะกดคำอ่านไปแล้ว สังเกตไหมคะว่าสระวางอยู่ตรงไหน สระอุวางอยู่ตรงไหนของพยัญชนะคะ สระอุจะอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนั่นเองนะคะ สังเกตดีๆนะคะ สระอุนะคะจะต้องอยู่ชิด ชิดเส้นหลังของตัวพยัญชนะนะคะ อย่างเช่นนี้ออ่างอยู่เส้นหลังใช่ไหมคะ เวลาเขียนก็ต้องอยู่ให้ตรงกัน ให้ตรงกับเส้นหลังนะคะ สระอุจะไม่อยู่ชิดข้างหน้า จะไม่อยู่ตรงกลางนะคะ จะอยู่ ชิดเส้นหลังของตัวพยัญชนะนะคะ และอยู่ด้านล่างของตัวพยัญชนะเสมอ นะคะ อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนเอาแบบฝึกอ่านออกเขียนได้ขึ้นมานะคะ แบบฝึกอ่านออกเขียนได้ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่มีสระอุกันก่อนเลยนะคะอ่ะนักเรียนเปิดไปหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ เปิดไปหน้าที่ สี่สิบสี่ สระอุนะคะ บทที่ เก้า สระอุ นะคะ อ่านว่าสระอุ นะคะ อ่ะเดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะ คำไหนที่นักเรียนอ่านไม่ได้นะคะ ก็พยายามสะกดนะคะ ช่วงนี้คุณครูจะไม่ค่อยได้สอนสะกดคำแล้ว ถ้านักเรียนอ่านตรงไหนไม่ได้ก็ให้ฝึกสะกดเองนะคะ คุณครูจะสอนอ่านเป็นคำไปเลยนะคะ กินจุ ให้นักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ กินจุ กินจุ จนอ้วนฉุ มุทะลุ อย่าดุสิ มุทะลุ อย่าดุสิ ถ้าลิงกินกะปิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูซิ ลิงดุนัก คอยดูซิ ลิงดุนัก อ่า อ่านได้ไหมคะ คราวนี้เดี๋ยวอ่านพร้อมคุณครูหนึ่งรอบนะคะ บทที่เก้าสระอุนะคะ กินจุ กินจุ จนอ้วนฉุ มุทะลุ อย่าดุสิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูซิ ลิงดุนัก ค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนไปฝึกอ่านที่บ้านบ่อยๆนะคะ คุณครูสอนอ่านเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคำไหนที่หนูยังอ่านไม่ได้นะคะ ให้ย้อนดูวิดีโอนะคะ ย้อนดูวิดีโออีกหนึ่งรอบนะคะ อ่ะ คราวนี้ อ่ะ ตัวนี้เป็นตัวอะไรคะ ยอยักษ์เป็นตัว เป็นอักษรอะไรคะ อักษรต่ำใช่ไหมคะ อักษรต่ำเวลาตามด้วยสระอุต้องออกเสียง ออกเสียงแบบไหนคะ ยออุยุนะคะ ยออุยุนะคะ พายุ ทะเลมีพายุ อ่า คราวนี้ตัวนี้เป็นตัวอะไรคะ ผอผึ้ง ผอผึ้งเป็นอักษรสูงนะคะ อักษรสูงเมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้วว่าสะกดยังไงคะ ผออุผุ นะคะ ผออุผุ ฝาผุ พายุ ทะลุ ฝาผุ พายุ ทะลุ ฝาผุ อ่า เปิดไปหน้าที่ สี่สิบห้า เหมือนเดิมนะคะ อ่า ตัวนี้เป็นตัว ทอทหาร ทอทหาร นะคะ สะกดยังไง ทออุทุ นะคะ ทออุทุ ทุระ ตาจือ มีธุระ ตาจือ มาปะพายุ อ่า คราวนี้ดูเป็นตัวอะไรคะ มอม้า มอม้า สะกดยังไงคะ มออุมุ มออุมุ มุทะลุ มุทะลุ ชาลี มุทะลุ อ่ะ คราวนี้ตัวอะไรคะ ดอเด็กใช่ไหมคะ ดอเด็กอักษรกลาง สะกดยังไงคะ ดออุดุ ดออุดุ จะดุ ตาจือ จะดุชาลี ตาจือ จะดุชาลี นะคะ ก็ให้นักเรียนไปฝึกอ่านบ่อยๆนะคะที่บ้านนะคะ เดี๋ยวไปฝึกอ่านต่อเพิ่มเอาเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัดกับคุณครูนะคะอ่านักเรียนเปิดไปหน้าที่สี่สิบหกนะคะ เปิดไปหน้าที่สี่สิบหกนะคะ เขาบอกว่าหัดอ่านแล้วระบายสีนะคะ เดี๋ยวคุณครูสอนอ่านก่อนแล้วนักเรียนใช้สีที่บ้านระบายต่อกันเองนะคะอ่ะคำนี้ดูหน้าเสือสิ หน้าเสือเป็นยังไง ดุใช่ไหมคะ คำนี้อ่านว่าดออุดุนะคะ ดออุดุ อ่ะคราวนี้นะคะ รูปร่างคือประตู ประตูเป็นยังไงคะ ผออุผุ ผออุผุนะคะ อ่านว่าผุ อ่ะคำนี้นะคะ ดูจากรูปภาพ จำได้ไหมเมื่อกี้เล่นทายภาพกันไปแล้ว อ่านว่า พายุ นะคะ พายุ นะคะอ่ะถ้าอ่านได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนเอาสีมาระบายให้สวยงามนะคะ อ่ะดูด้านล่างนะคะ ด้านล่างหน้าสี่สิบหกนะคะ เขาบอกว่าเขียนตามรอยแล้วหัดอ่าน นี่เขามีรอยมาให้ด้วยนะคะ อ่าพยัญชนะตามด้วยสระนะคะ พยัญชนะตามด้วยสระอุนะคะ เมื่อเขียนเป็นคำจะได้รูปพยัญชนะนะคะ และตามด้วยสระอุอยู่ด้านล่างของพยัญชนะนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเขียนพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ คุณครูก็จะพาอ่านไปด้วยเนาะ อ่ะดูที่คำแรกสิ คำแรกพยัญชนะก็คือตัว กอไก่กอไก่ออกเสียงกอกออุกุนะคะกออุกุ ที่สำคัญเลยนักเรียนจะต้องรู้ว่าตัวไหนเนี่ยเป็นอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำนนักเรียนถึงจะสะกดได้ถูกต้องนะคะ อย่างเช่นจอจานเป็นอักษรกลางจออุจุนะคะจออุจุนะคะต่อมาชอชิงเป็นอักษรสูงนะคะชออุชุนะคะชออุชุ นะคะนอนหนูนอนหนูเป็นอักษรอะไรคะงูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลีโลกแสดงว่านอนหนูเป็นอักษรต่ำนะคะอักษรต่ำจะจะออกเสียง นออุนุ นออุนุนะคะออกเสียงนออุนุดอเด็กดอเด็กเป็นอักษรกลางนะคะออกเสียงอักษรกลางก็จะสะกดตามตัวนะคะดออุดุนะคะตออุตุนะคะส่วนทอถุงก็เช่นกันสะกดตามตัวนะคะอักษรสูงก็สะกดตามตัวเลยทออุถุนะคะบออุบุ ปออุปุ พออุผุนะคะ ที่สำคัญคืออักษรต่ำนะคะ อักษรต่ำจะออกเสียงเสียงโทหรือเสียงตรีนะคะ พออุพุ พออุพุนะคะ มออุมุนะคะ มออุมุ อักษรต่ำอักษรต่ำนะคะ จะออกเสียงออกเสียงออกออกเสียงโทหรือเสียงตรีนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านกันหนึ่งรอบดีกว่านะคะกออุกุนะคะ ถือเป็นการทบทวนไปด้วยนะคะกออุกุ จออุจุ ชออุชุ นออุนุ ดออุดุ ตออุตุ ถออุถุ บออุบุ ปออุปุ ผออุผุ พออุพุ มออุมุ นะคะ เมื่อสะกดได้แล้ว คราวนี้ให้อ่านเป็นคำอ่านเป็นคำให้ได้นะคะ คือไม่ต้องสะกดละ กุ จุ ชุ นุ ดุ ตุ ถุ บุ ปุ ผุ พุ มุนะคะ ฝึกอ่านให้ได้นะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ การบ้านนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านหน้าที่ สี่สิบสี่ และ สี่สิบห้า นะคะ ถ้าคำไหนอ่านไม่ได้ อย่าลืมย้อนกลับไปดูวิดีโอใหม่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จบเรื่องของสระอุไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ